สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิววิธีการชงนาระเหมือนเดิมนะคะ เอาแบบคลิปสั้นๆง่ายๆนะคะ เตรียมน้ำประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ ใส่ขวดอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ตามสะดวกนะคะ จากนั้นก็ ค่ะ นาระหนึ่งซองนะคะ ทุกเช้าก่อนอาหารนะคะ ฉีกเลยค่ะ อ่ะ เสร็จแล้วเทลงไปในขวดเลย อ่ะ เสร็จแล้วก็เขย่า ให้ละลายนะคะ มันจะละลายช้าแป๊บ อันนี้ background คือบ้านพักครูนะคะ อาจจะดูเก่าและขลังหน่อยนะคะ ต้องของพระดีๆ ค่ะ เสร็จแล้วเขย่าเสร็จนะคะ ก็รอมัน อันนี้นึงแล้วก็ดื่มได้นะคะ กินแล้วสวยนะคะ นาระอย่าลืมนะคะ ใครสนใจ inbox มาได้นะคะ ที่ AnnzaaJeedz ค่ะ สวัสดีค่ะ